สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนใครกลับจากโรงเรียนเราบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยและมีทรงผมฟรีอีกแล้วนะคะน้องๆจะเป็นทรงผมผู้หญิงนะคะที่จะเหมือนมัดหางม้าอยู่ด้านหลังแถมมีกิ๊บติดผมด้วยนะคะที่อยู่ด้านหลังสีดำแบบนี้เป็นสีขาวชมพูค่ะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ห้าร้อยชิ้นถือว่า limited สุดๆไปเลยแต่เขาบอกก่อนนะคะน้องๆว่าทรงผมนี้จะได้ฟรีแต่ต้องรับเป็นแบบโค้ดเท่านั้นนะคะน้องๆสามารถมาติดตามดูโค้ดของเขาได้เมื่อเขาแจกในไลฟ์สดของเขาบน YouTube ค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ซึ่งเขาแจกไปประมาณนิดนึงแล้วมั้งนะคะน้องๆพี่แป้งไม่แน่ใจนะคะใน YouTube นี่แหละน้องๆสามารถอัปเดตข่าวของเขาติดตามได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะบอกใน ทวิตเตอร์ ว่าเขาเนี่ยจะแจกโค้ดตอนไหนหากมีผู้ติดตามเขานะคะบน YouTube ครบเท่านี้หรือแจกไหนๆหรือบน ทวิตเตอร์ นะคะน้องๆสามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะตัวพี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์ ทวิตเตอร์ ของเขานะคะไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆนะคะเพื่อทำการอัปเดตนะคะพี่แป้งไม่สามารถอัปเดตได้ตลอดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดก่อนเมื่อน้องๆได้โค้ดมาแล้วเนี่ยก็เอาโค้ดมาใส่ใน map map นี้ค่ะ จากนั้นให้น้องๆนะคะคลิกด้านขวานะคะคำว่า redeem code นะคะกดมาแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะคะแล้วกด redeem ใส่ให้ไวนะคะใส่ให้ทันเพราะไม่งั้นคนจะแย่งใส่แล้วมันจะไม่ได้ของนะคะบอกเลยว่าการทำโค้ดเนี่ยน้องๆใส่แบบโค้ดเนี่ยต้องรุ้นเอานะคะ